เราก็
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวยอะอืม
เปลี่ยนแฮนด์
ถ้าแรกรถเราเพิ่มตังค์อะ
ไม่เอาเลย
แรกรถเราเพิ่มตังค์
เมียพี่นั่งเออสุดๆนั่งแบบนิ่มๆพอ
แล้วแต่บางทีก็แต่ถ้าแฟนผมไปผมจะเอาคันนี้บางทีก็ผมก็เอาเอาเวฟไปของผมมันประมาณเจ็ดโลเอง
เว็บร้อย เว็บร้อยเว็บร้อย
ครับ
It sound right, boy.
ฮักไรเดอร์
ถือว่าของโอเค service แล้วก็มันมีปัญหา คือเขาก็มาแจ้งผมทีหลังนะตอนไปยึดกับชุดแผงคอแล้ว เคยเคยมีลูกค้าเคลมว่าเหมือนน็อตตัวที่เติมมันพี่
อืม เหรอ
มันไม่ถูกโช้คแต่ของผมยังไม่โดนเขาก็ส่งน็อตอะไรมาให้แบบ
อืม
ดูแลดี ตอนแรกผมก็จะซื้อตะแกรงหลังแกงแต่ผมพอดีผมตอนนั้นไปติดปี๊บก่อนก็เลยรอไม่ไหว
โอ้นี่ไฟไฟนี่น่าจะแพงนะหนูเนี่ยนะไม่ได้เลย
แต่แต่ฮอนด้าโชว์แต่ยังแต่บอสอ๋อแต่บอสแต่บอส
ที่
ก็แต่เบนซ์นั่นแหละที่เขาเรียกกันนะ
พี่พี่ฮะเขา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 คิดมาราคาเท่าไหร่เราขันประมาณเท่าไหร่
สามสี่ครับ
รู้บีบแต่
เฮ้ยโอเค
สามสี่
ทำมาทำมา
สามพันสี่ไม่มีประกันนะพี่ประกันผมติด
อืมมีไฟสามสี่ก็โอเคเนาะ
อันนี้มันเปิดไฟไงวะฮะอ่าไฟมันเปิดไง
ก็ ตรงนี้
It sound right, boy.
แล้วก็
อืมมีตับตับด้วย
เฮ้ยแต่แปลกเนาะแฟนก็ยอมกลับเนาะ
หืม
แฟนก็ยอมกลับกับลูกก่อนเนาะ
ไม่สวยว่ะ
mission complete แล้วไง
โอเคปลอดภัย
โอเคอ่ะ
ลูกไม่ร้อง
ลูกโอเค ลูกไม่ร้องไม่งอแง
มันเป็นเป็นกุญแจ keyless เนาะ
ที่เหลือครับพี่
อืม ถ่ายลงช่องไปเลยนะ
ก็มีพวก traction control พวกอะไรก็โอเคอยู่
มี traction control ด้วยเหรอ
ใช่ครับ มันปรับได้ห้าสิบร้อย
อ๋อ
ได้ใช้เลย ถ้าถนนลื่นๆอะได้ใช้เลยพี่
มีไฟฉุกเฉินด้วย
ใช่
โอ้เท่เท่อะอันนี้ทำอันนี้ติดติดติดเหมือนกุญแจเลยเนาะ
ใช่
อ๋อมัน
ของอ๋อ
นี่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 ต้องซีเซนเนี่ยทำตรงนี้มา
อันนี้อันนี้ผมทำเองนะ ผม มันพอดีก็ผมกลัวน้ำมันเข้า
ตัวตัว ตัวตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ที่วัดลมยางหน้าหลัง
เขาเขาติดมาให้เลยป่ะ หรือต่างหาก
ไม่ไม่ผมทำเอง
ต่างหากอีก
ครับ ไม่ไม่ไม่แพงมาก
นี่นี่นี่ sequential พี่วุฒิ
อะไรนะ
sequential
ที่บอกพี่ก็แล้วเมื่อกี้
อ๋อ ชุดไฟเลี้ยวนี่ทำทำมาประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยบอกบอกราคาได้ไหมเนี่ย
พันห้าครับ
ร้าน
พันห้าเบ็ดเสร็จเลยเหรอ
เบ็ดเสร็จครับ ร้านตรงเฮียลงอะพี่
เฮียลง
ตรงก่อนถึงสินแพทย์อะ
อ๋อเหรอ
รามอินทรา
ไม่ไกลนะ
ถ้าระบบไฟผมจะทำที่ร้านนี้หมดเลย
อืม อืม
สปอตไลท์พวก
การจะล้มมีแต่งเหมือนมันอืม
คือถ้าผมขายราคาที่ผมซื้อมา มีคนเอาแน่นอนแหละ
เหรอโหถ้าถ้าได้แบบนี้สุดยอดเลย อืม
ตอนนี้ต้องปล่อยประมาณสองสอง
แต่ถ้าไม่ให้ขาดทุน
สองหนึ่งสองสองกำไร
ผมจะรอเออร์ลินอยู่
จางก็ใหญ่อยู่นะอ๋อ
ยางข้างหน้าหนึ่งสองศูนย์ของเบสเลอร์
รู้แต่ผมขี่แล้วนะ คอสะพานยังไม่รู้แบบโคตรนิ่มเลยนะ
อ่า คอท่ออะไรเงี้ย
เหรออืม
ครับ
เมื่อกี้ขี่ไปซื้อเบียร์มาไงรูดคอสะพานแบบยังนิ่มเลย
พี่ลองได้นะ
ไม่อะไรไม่อะไรอ๋อ แต่งเยอะเนี่ย
ไม่ไม่หรอกพี่
เมียเมียเมียรู้ราคาไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับใส่คอล็อก
เมียเมียเมียไม่รู้ราคาแต่พี่วุฒิรู้แต่แต่แต่
เหมือนเมียพี่เลย
ไอคอล็อกสีแดง
พี่วุฒิรู้ราคาไง
รู้ราคา
ของปลอมแต่ไอไอตัวกันสั่นอะของแท้
ฮะ ใช่ไหม
ไม่
แล้วเป็ดเกี่ยวอะไรเนี่ย
เมียไม่รู้ ฮะ
เป็ดไอวา
เป็ดไอวาไว้ให้ลูกเล่น เวลาเวลามันขี่รถเล่นแล้วมัน
อ๋อ
เมียเมียไม่รู้ราคาแต่พี่วุฒิรู้ราคาดิ
จะหมุนหมุน
เออ สุดยอดเลยอะชิวก็มา
อันนี้ผมชิวแต่ง
คิ้วเปลี่ยน
ถ้าชิวเดิมมันจะ
ชิว
สีใส
ชิวใส
อืม
มันเตี้ยกว่านี้หน่อย
ของเราก็สีเนี้ย
ชิวหนาดีนะ
ครับสี่มิล
อือหือ
ลูกสีขาวมีให้ลูกสีขาว
ไอ้ยวางกิน
อืม กล่องกล่องนี้จากร้านไหนครับเนี่ย
กล่องแบ็คโบนตรงลำสาลีครับพี่ร้านนี้โอเค
โอเค
แถวแถวบ้านหมดเลยนะ
แต่บ้านหมดเลยอ่ะ เออ
จับมาแต่งได้เลยนะพี่วุฒิ
ใช่
ราคาโอเค
ซีด ประมาณเท่าไหร่แสนแปดตอนนี้
แสนแปดหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งแปดเก้าร้อย
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าร้อยครับ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าร้อยโอเค ลงช่องเลย
ตัวตัวตัวเปล่านะ
ตัวเปล่านะ
ตัวเปล่าเลยไม่มีอะไร
โจเปล่านะ
ตัวเปล่าไม่มีอะไรเลย
หนึ่งแปดเก้าร้อยทำไปอีกหนึ่งแปดเก้าร้อย
เอาไปตอนนี้สามละ
สามสี่หมื่น
เกือบเกือบสาม
สามไม่อยู่มั้ง
สามสามอยู่พี่
ไม่แต่ต้องหาร้านเนี่ย
เหรอ
ต้องหาร้าน
เวลาเวลาเปิดเบาะเปิดไงครับเนี่ยถ้าคุณรีวิวเลยนี่หว่า
เออรีวิวไปเลย
รีวิวเลยนะนะนะ
ครับ เลื่อนนี่ครับแล้วก็กดที่
ยังยังไงนะยังไงนะพอดีปิด
กดไปที่นี่ฮะบิดกุญแจไปที่นี้แล้วก็กดซีด
อ๋อโอเค
ถ้าน้ำมันก็ฝั่งนี้
อ๋อน้ำมันฝั่งนี้ขึ้นมา
ครับ อันนี้ซีดแล้วก็
ปิดขึ้นมา
มันก็เด้ง
อุ้ยเบลเลอร์เลยอะ
บอกเต็มใบสองใบได้
โอ้โห
ครับ
กุญกุญแจเป็นไงครับ keyless อะ
Keyless keyless
อยากเห็นจะ keyless
ก็มีอันนี้ก็ล็อก
ล็อกล็อกใช่ป่ะ
ล็อกครับแล้วก็มีพวกสัญญาณขโมย
ล็อก เนี่ยขอขอดูนี้นะฮะ
นี่ครับ
เหมือนกุญแจรถยนต์เลยเนี่ย
ใช่ครับ เนี่ยจะมีจะมีสัญญาณขโมยเวลา ถ้าออกไปแล้วไกลระยะเวลาไปจับอะไรเงี้ย เนี่ยก็จะสั่น
โอ้เมื่อกี้เราทุบเราเราทุบใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้โจ้ลองขยับขาตั้งก็สั่นแล้ว
อ๋อโอเค แล้วเราก็ปิดปิดปิด
ใช่มันมีไว้ปิดได้
คืออะไรถ้าถ้า gyro มันทำงาน gyro
โอ้มันลำลำหน้าเว้ย
นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ปิดเครื่องปกติ อันนี้ก็เปิด
อ่า เปิดสวิตช์กุญแจ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
ความไฟหน้า
อ๋อความไฟหน้าด้วย
นี่ไฟหน้าก็อันนี้ก็นี่
ไฟหน้าติด
traction ก็ เห็นไหมพี่ผมผมกด มันจะมีเปิด
traction ตัว T ใช่ไหม
เปิด แล้วก็ถ้ากดแช่ก็ปิด
มัน
เนี่ย
มันมันเหมือนรถยนต์นี่นี่หว่า traction control
ใช่ แล้วก็กดแช่อีกทีก็เปิด แล้วก็เปิดครึ่งหนึ่งส่วนใหญ่ถ้าเปิดก็ส่วนใหญ่ทางเรียบ
อ๋อ
ถ้าเปิดครึ่งหนึ่งหรือไม่เปิดก็น่าจะเป็นออฟโรด
อืม
ลุยสบายสบาย
เฮ้ยออกออกออกมานานยังครับเนี่ย
สามเดือนแล้วครับพี่
สามเดือนเหรอ
สามเดือนแล้วครับ
จองจองหลังไว้ร้อย
กี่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 กิโลลิตรอะประมาณประมาณ
อ่าถ้าในถ้าในตัวเมืองยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ถ้าแต่ถ้าวิ่งนอกเมืองยาวๆสักสักร้อยกว่าๆก็อยู่ที่สามสิบสองสามสาม
สามสิบ โอเคอยู่นะ
ได้
เติมเติมอะไรครับเนี่ยเก้าห้า
เติมเก้าห้า
เก้าห้าโซฮอใช่ไหม
โอ้โหเก้าห้าครับ
โอเค
พี่ตู่ความเร็วสูงสุดตอนนั้นแกทำได้ร้อยห้าป่ะ
โอ้โห
ร้อยห้ายังไม่หมดอะ
แต่รุ่นนี้มันผมว่าร้อยร้อยสามร้อยร้อยสี่ร้อยห้าก็พอละ
วังดีเนาะ
ใช่ครับสุวินทวงศ์ผมก็ร้อยสามได้แต่ยังไม่หมดนะ
ร้อยร้อยห้านี่แค่หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย
หนึ่งห้าศูนย์
โหพี่ยังขับแปดสิบอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ไม่ถึงร้อยเลย
เพราะว่า กล่องมันสั่นพี่
เหรอ
กล่องก่อนที่เท่าไหร่
ก็ถ้าขึ้น
ร้อยแปดสิบป่ะ
dyno มาสักร้อยหก
โหแล้วโหนี่
สองสามแต่มันขึ้น dyno ไงพี่ล้อเปล่าไม่มี friction
อืม ของมีฮักเนี่ยทำสวยเหมือนกันเนาะ
ดีครับ
ดีเลยอ่ะ ไม่เทอะทะ
ผมว่าถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็น crash bar เหล็กนะผมว่าฮักสวย
เนาะ
แต่ตอนนี้มันมีสแตนเลสของไดโนโคอะแต่มันก็ราคาหกพันกว่าห้าพัน
โอ้โหเนี่ย
ไม่แต่สแตนเลสมันไม่เข้ากับสีนี้ไง
เนี่ยสวยแล้วเชื่อพี่ดิแข็งแรงด้วย
เพราะสแตนเลสมันจะต้องเป็นสีดำนะ
สีดำมันมีที่เป็น black แต่เหล็กมันก็ดูนั้นกว่า ดูดิบกว่า
อืม สวยอ่ะ
ชิวแบบได้สี่ระดับนะพี่
ครับ โอ้โห ชิว ชิวปรับเลเวลได้อีก สบายเลยอันนี้
สี่ระดับ
มันปรับได้ตั้งแต่มาเลยป่ะ
แบบได้มาครับเนี่ยครับ ดึงครับเนี่ยมีสี่ระดับ
เฮ้ย หมายถึงว่า
นี่ก็ นี่ก็เตี้ยสุด
อ่าในขับขับในกรุงเทพชิวๆเนาะ
ครับ นี่ก็เตี้ยสุด Racing Sport แล้วขึ้นมาระดับสอง
เออ ใช้ได้เว้ย
ระดับสามแล้วก็สูงสุด
โอเค
แต่บางคนก็ทำเป็นชิวไฟฟ้านะพี่ แต่ผมคิดว่า manual มันดูคลาสสิกกว่า
ครับโอ้ยนี่เท่แล้วลำยุคไปไกล ADV ใช่ไหมสามห้าศูนย์
รีสามห้าศูนย์
ADV สามห้าศูนย์
แต่ผมโชคดี โอเคไม่ไม่บวกแล้วมาส่งด้วย
ได้ได้สีได้สีสวยเลยเนาะสี
จริงๆสีนี้มันเหมือนลูกเมียน้อยนะเขาจะมองสีดำกับสีแดง
ผมพี่ว่าพี่ว่าสีเนี้ยสวย
ผมก็เลยหลบเอามาสีเทาก็ พอเจอตัวจริงก็เออผมผมว่ามันดู
โอ้ยมันดูเข้า
มันมันไม่ดุอะมันดูหรูอะ
พักเท้ามามามาอย่างนี้เลยไหม
อ่าพักเท้าซื้อใหม่ครับของ H2C ของ Honda เลย
ตีนเป็ดด้วยหมดเลย
ตีนเป็ดของ H2C
หมดเลยทั้งชุดเลยอ๋อ
ครับข้างล่างของ Revolution
ทะเบียนยังไม่ได้เลย
ไม่ไม่ได้ครับจองไว้ยังไม่ได้ครับ
อืม
ตัวนี้โดนไม่มีปัญหา มันขึ้นเลขภาษีไม่ได้
เออ มันจะมีเรื่อย
อ๋อนี่มัน make in Indo
ใช่
ใช่ตัวนี้อินโดเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรถซิงค์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นำเข้าทั้งกัน
รถซิงค์มันจะแพงกว่าผมประมาณสองพันแต่เอ่อมันมีปัญหาเรื่องชิปคล้ายๆพวกเวลอสพวกรถทั่วไปอะคือ
ขาด mini connector
ยังยังขาดส่งอยู่ มันต่อแค่บลูทูธได้
อืม สวย อืม
แต่
อ่า
ผมว่าไอ้เรื่องโช้คช่วงล่างผมว่ามันกินฟอร์ต้าแหละ แต่
เหรอ
กินเพราะว่าโช้คฟอร์ต้าข้างหลังกับ
นี่นิ่มจริง พี่เมื่อกี้ผมลูดคอสะพานอะ
ข้างหน้าข้างหน้าเป็น telescopic ของเดิมหมดเลย ข้างหลังก็ไม่มี sub tank อันนี้มีหมดหมดเลย
โอเค
เออเดี๋ยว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 ถึง
โอเคมึงครับ